ครับอันนี้นกคือนกอายุดีอายุกรง2 ปีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นกพร้อมฝึกนะครับ อันนี้ยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับ ต้องเอาไปฝึกกันเอาเองนี่ครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นจัดนะครับ ผมยังไม่มีเวลาถ่าย เดี๋ยววันนี้จะ ถ่ายเป็นรายตัวไป นี่ครับ ขี้เป็นจอมปลวกเลยนะครับ เอานกมาแขวนใกล้กับกระดิกปีกใส่ละ นะครับ ผมต้องเอาไปฝึกกันเอาเองนะครับ นก ราคาโทรมาสอบถามนะครับ ไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งเนาะ เนี่ยครับดูตัวใหญ่มากนะครับ นก สายภูเขา กระดิกปีกกิ๊บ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 เลยนะครับ หัวสัก <laughs> นะครับนี่ ถ้าอยากได้นก ใครงบน้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงกลางลงนะครับ ผมกุกเดียวนะครับ นะครับผม ตัวสวยตัวใหญ่นะครับ อายุกรง2 ปีตัวนี้นะครับ คารมก็ พอมีนะครับผมว่าผมเอามาจดนานแล้วผมเพิ่งไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนะครับ ผมฟังอยู่นะครับ นั่งฟังโอ้นก เลี้ยงเองกับมือขึ้นกับมือนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมต่อได้เองเนาะนกภูเขาแท้นะครับ นกภูเขานะครับใครอยากได้ ไปฝึกกันเอาเองนะครับ ผมแบ่งให้ราคา แบ่งปันเนาะก็ พอได้ค่าอาหารคืนก็เอาละ <laughs> 2 ปีนะครับผม ดูครับขี้เป็นจอมปลวกเลยตัวนี้ เดียวนะครับ มีเรียกครูอยู่นะครับ ต้องเอาไปฝึกเก่าๆครับนกภูเขามันถึงจะปล่อยนะครับ ดูครับดู หัวพาดคอนเลยทีนี้ ขึ้นจัดนะครับ นี่ผมเพิ่งเอานกมาจดนะครับ ไม่เคยจดสักทีนะครับ นก เลี้ยงทิ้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 งไว้เลยนะครับ รอมันขึ้นตัวไหนไม่ค่อยขันก็ปล่อยไปครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ยืนอยู่ไม่ถึงเมตรนะครับ ผม ดูคามดู เสียงมันจะซูมเข้าไปอีกโอ้สุดละ <laughs> นี่นะครับ เอานกมาแขวนให้มันปล่อยคารมเราจะได้ฟังด้วยนะครับ ผมมาใกล้มันก็ไม่ค่อยนั่นกระดิกปีกอย่างเดียวนะครับ เนาะ ให้ FC ทุกท่านพิจารณาเอานะครับ นกหมานนกไม่หมานเนาะอันนี้ก็ยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับเดี๋ยวถ้าผมเข้าพเนียดแล้วมันจะเป็นอีกราคานึงเนาะ อันนี้ก็แบ่งให้ในราคานกขึ้นนะครับอายุดีดูตัวครับเบลอเลยนะครับตัวนี้เจ้าชมพู่ชื่อเจ้าชมพู่นะครับตัวนี้ นี่ ตอนครูใหม่ๆไม่ได้มาถ่ายนะครับเดี๋ยวดูครูหรือเปล่า มันครูจนกระดิกปีกแล้วครับ <laughs> นี่นะครับ ตัวสวยมากนะครับเจ้าชมพู่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจนก สายภูเขานะครับพร้อมฝึกนะครับผม ดู ความนิ่งก็ถือว่า 70% นะผมตีให้ 70% เพราะว่านกโซนนี้ผมไม่ค่อยได้มาเล่นกับเขา นะครับถึงเวลาให้อาหารให้น้ำก็ ให้เสร็จก็จบนะครับ แต่อย่าอยู่ต่ำหน่อย นะครับอยู่ โกดังกระต่ายฟาร์มกระต่ายนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าชมพู่นะครับผม ครับเดี๋ยวผมพาไปชมลายใกล้ๆกันเนาะ นะครับก็เดี๋ยวชมลายเจ้าชมพู่กันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นนกตัวใหญ่ยาวนะครับผม หลักค่อนข้างดีนะครับนกตัวนี้ ขี้ก็เป็นจอมปลวกนะครับ ผ้ารองขี้มัน รั่วนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นะครับนี่ดูคามดูเคิมนะครับ สายภูเขาแท้นะครับผม ความนิ่งก็สักผมให้สัก 70% เนาะ เดี๋ยวถ้าเล่นๆไปเดี๋ยวก็นิ่ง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 เรื่อยนะครับนก นะครับนกสไตล์นี้นี่ยังไงก็ นกเข้าดีเพราะว่ามันอ่อยนกเป็นครับ เอานกมาเทียบนี่มันจะคูแป๊บเดียวคูไม่นานเดี๋ยวก็ลงปีกเลยนกนะครับ หัวสักเลยนะครับ นกแต่ละตัวนี่สไตล์จะไม่เหมือนกันสักตัวนะครับผม ให้ดูเกาะเสื้อนะครับ ดูครับชิดเลยครับ เกาะเสื้อดีมากนะครับผม เดี๋ยวได้เอาไปฟิตเล่นแดด สักหน่อยนะครับไล่แขวนสักหน่อยเดี๋ยวก็เก่งครับนกอันนี้ผมยังไม่มีเวลาฝึกเนาะขนาดนกฝึกที่ว่าได้เฉลยแล้วผมก็ยังไม่มีเวลา ทำคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีหลายท่านถามมีนกฝึกที่ยังไม่เคยเข้าพะเนียดไหมนะครับจัดให้1ตัวก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดู2กุกเต็มนะครับนี่ตัวนี้ก็พร้อมฝึกเหมือนกัน เสียงกลางนะครับเสียงกลาง ช่องไฟดีมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับใครชอบ2กุกเต็ม นะครับเสียงกลางนะครับนกฝึกเหมือนกัน2ปีเหมือนกันนะครับนกตัวนั้น แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ถือว่าทำคลิปร่วมกับตัวนี้ไปเลยเจ้าชมพู่ตัวนี้เจ้าชมพู่นะครับ ตัวนั้นเจ้าสองกุกเต็มนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย นะครับ นะครับผม ขยันนะครับขยันไอตัวนี้ <laughs> ตัวไหนคันขึ้นนี่มันรับทันทีเลยนะครับ นี่นะครับสองกุกเต็มนะครับเสียงกลางๆนะครับ นกตัวสวย เดี๋ยวผมพาไปชมตัว นะครับเจ้าชมพู่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ปากเปิกหน้าตาหล่อเหลานะครับเอาการอยู่นะครับ ต้องเอาไปฝึกกันเอาเองนะครับนกนะครับโอเคอันใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เนาะเดี๋ยวผมพาไปดู เจ้าสองกุกนะครับสองกุกอยู่นู่น นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมพาเดินไป บางตัวก็อายุดีบางตัวผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะนกมันก็หลายตัวอยู่ นะครับนี่นะครับ ลายงามนะครับเม็ดคอละเอียดดีนะครับตัวนี้คารมนะครับมีคารม เดี๋ยวผมเอาลงมา น่าจะดิ้นหน่อยตื่นกล้อง ไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้บายเท่าไหร่นกพวกนี้นะครับ อายุดีเริ่ม ขึ้นจัดๆก็เดี๋ยวเอามาลงให้ FC ทีเดียว ดูครับ รอหรือเปล่านะครับผม เห็นลายแล้วก็ น้ำลายไหลนะครับ <laughs> ดูครับนี่ครับลายสนับปีกนกสายภูเขานะครับ กี่ชั้นนับเอานะครับผม FC รู้สึกว่าจะหูช้างด้วยนะครับนกตัวนี้ ขึ้นมาลูกขึ้นมาลายคอละเอียดนะครับ นี่นะครับขยันนะครับเจ้านี่นะครับสองกุกเต็มตัวนี้นะครับ นกสาย